นะครับที่มาจากทางอรัญญประเทศเนี่ยก็มีปริมาณรถมากจนกระทั่งเราเองเนี่ยได้เปิดช่องทางพิเศษนะครับเป็นบางจุดบางช่วงรวมถึงมอเตอร์เวย์สาย
อ๋อ อือหือ
M6 ที่เคยมีกำหนดว่าจะเปิดใน
อือหือ
6 โมงเช้าวันที่ 29 เนี่ย
อืมต้องเปิดก่อนนะอืม
นะครับก็ต้องเลื่อนมาเปิดเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนของวันที่
อือหือ
29 เพื่อรองรับปริมาณรถ นะครับรถในสายทางพหลโยธินต่อเนื่องมิตรภาพเนี่ยนะครับในเขตจังหวัดอยุธยาและสระบุรีเนี่ยก็หมดอยู่ตั้งสักประมาณสักตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นนะครับ
อือหือ ครับ อ่า เมื่อคืนเนี่ยนะอืมอืม
แต่ครับเมื่อคืนครับแล้วก็ยังมีรถตกค้างอยู่ในถนนมิตรภาพอยู่เป็นบางช่วงเป็นระยะระยะตามที่พี่น้องประชาชนได้จอดนอนกันบ้างนะครับส่วน้ทางหลวงหมายเลข348เนี่ยนะครับเราเปิดช่องทางพิเศษจะถึงประมาณสักตี
โอ
5กับ6 โมงเช้า
อือหือ
ส่วนในวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงสายๆนะครับใกล้ๆเที่ยงเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เริ่มออกเดินทางมาเหมือนกันนะครับเริ่มออกเดินทางเหมือนกันซึ่ง
อืม มาแล้วใช่ไหมอืม อืม
มวลรถส่วนใหญ่ในตอนนี้นะครับอยู่บนถนนมิตรภาพนะครับนับตั้งแต่ช่วงกลางดงลงไปถึงทับกวาง
ครับ กลางดงทับกวางอ่าอืม
นะครับ แล้วก็กลับในกลางดงถึงทับกวางเราก็มีการเปิดช่องทางพิเศษนะครับเป็นบางช่วงตั้งแต่ช่วงกลางดงก่อนถึงกลางดงขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ครับ
หลังเนินทับกวางขึ้นมา
อืม
วันนี้ผมได้มาตรวจสภาพการจราจรทางอากาศกับท่านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.
อืมท่านรองตัวไป
นะครับตอนนี้ก็มาดูจุดนะครับบรรจบของมอเตอร์เวย์
อือฮึ
M6 นะครับตรงบริเวณขามทะเลสอนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าเย็นนี้ครับปริมาณรถจำนวนมากนี่จะออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็คงประมาณหลังสัก 5 ถึง 6 โมงเย็นหลังจากที่เลิกงานนะครับกลับบ้านกลับช่องแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเนี่ยก็มีปริมาณรถที่ออกเดินทางมาสู่ทางภาคอีสานของเราเนี่ยเป็นปริมาณมากนะครับซึ่งทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับท่านรองผบ.ตร.ก็มาตรวจสอบเตรียมความพร้อมอยู่ก็คาดว่าวันนี้ครับวันนี้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
น่าจะมีปริมาณรถนะครับสูงกว่าเมื่อวานนี้ที่เป็นวันที่ 28 นะครับคาดว่ารถแถวแถวอยุธยาในถนนพหลโยธินนะ
ครับ
อือฮึ
ครับต่อเนื่องสระบุรีเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติสักประมาณไม่ต่ำกว่าประมาณสักตี 1ถึงตี
โอ้โหคืนนี้นะ
2นะครับส่วนถนนมิตรภาพเองเนี่ยก็น่าจะหลังจากนั้นนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะจะจังหวะช่วงอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม ฮะ
ครับ
ครับโอ้เรียกว่าติดกันยาวเหยียดเลยนะฮะคาดว่าก็จะ
อือฮึ
มีความแบบว่ามันแบบบางๆลงก็คือสักตีหนึ่งตีสองนะฮะคราวนี้มาถามถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับในช่วง2-3
ครับ
วันที่ผ่าน มาเนี้ยสถิติอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างอะฮะท่าน
ครับ
ครับสถิติในภาพรวมอุบัติเหตุเนี่ยนะครับในส่วนของทางหลวงเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการชนท้ายนะครับแต่อุบัติเหตุที่เป็นรุนแรงเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีรายงานอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนเลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
เนื่องจากถนนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นถนนโยธินก็ดีนะครับหรือเป็นมิตรภาพก็ดีหรือเป็นทางหลวงสายเอเชียหมายเลข32ก็ดี
ครับ
มันจะมีทั้งช่วงติดขัดหรือชะลอตัวแล้วก็ช่วงที่รถโล่ง
อ่า
นะครับ ตอนพอรถโล่งเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็อาจจะใช้ความเร็วสูงแล้วก็ไม่ได้ระมัดระวังแล้วพอเจออีกครั้งหนึ่งก็คือข้างหน้ารถติดซะแล้วก็จะเบรกไม่ทันแล้วก็เกิดการชน
ครับ อือหือ
ครับ
ท้ายต่อเนื่องกันนะครับที่ผ่าน้มาก็
โอ
อืม
เกิดบ่อยครั้งนะครับ4คันบ้าง6คันบ้างก็อยากจะแนะนำว่า1คือในเรื่องของความเร็ว
อ่า ครับ
นะครับถ้ากรุณาใช้ความเร็วอย่าเร็วเกินไปนะครับ
อ่า
ให้แล้วก็ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้านะครับให้เหมาะสมหากคันหน้าเขาต้องเบรกกระทันหันเนี่ยเราสามารถที่จะเบรกได้ทัน
อย่าไปจี้กันมากนะอืม อ่า อ่า
อันที่2อาจจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ
อ๋อ
ในเรื่องของการจราจรนะครับประกอบเพื่อดูว่าด้านหน้าของเราเนี่ยมีการชะลอตัวของรถหรือไม่
อืม มันแดงหรือเปล่านะอืม อือหือ
เส้นสีแดงไหมนะครับถ้าเส้นสีแดงเราก็ต้องพยายามชะลอไว้นะครับเพราะว่าถึงแม้การชนท้ายจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทำให้เกิดการ
อืม อืม ครับ เสีย
สูญเสียทรัพย์สินนะครับแล้วก็เสีย
ครับ
อืม
เวลาที่จะต้องมาคอยประกันคอยตำรวจอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ อื
ครับ
ม
นี่คือถนนมิตรภาพนะฮะถ้ามาทางเอาทิศทางของทางเหนือบ้างครับถนนไปทิศทางภาคเหนือเนี่ย
อืม อืม สายเอเชียขึ้นไปเหนือนู่นนะฮะเป็นไงบ้างครับอืม
ฮะเป็นยังไงครับ
ทางเหนือนะครับก็มีมวลรถมาตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าสายๆเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ทางเหนือนี่ก็จะไป2ทางนะครับตั้งแต่ถนนสายเอเชียด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่ออกไปทางหลวงหมายเลข21นะครับภูแคหล่มสักออกไปทางนู้นซึ่งจะไปพิษณุโลกไปเพชรบูรณ์ได้
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งก็อากาศหนาวนะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะไปเที่ยวนะครับพักผ่อนกันแถวเพชรบูรณ์นะครับจุดที่เป็นจุดวิกฤตของทางเหนือก็คือถนนสาย32นะหรือสายเอเชียที่มีการก่อสร้าง
อืม อ๋อ
อุโมงค์ลอดใต้ถนนเนี่ยนะครับอุโมงค์กลับรถลอดใต้ถนนซึ่งใน4จุดเนี่ย3จุดนี้ได้คืนพื้นผิวการจราจร
อืม อ่าฮะ อืม
นะครับครบถ้วนแล้วแต่อาจจะยังมีการชะลอตัวเนื่องจากในเรื่องของการตีเส้นก็ดีหรือ
อ๋อ
ในเรื่องของความยังไม่ perfect นะครับของถนนแต่จุดที่เป็นปัญหาจะอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่119แถวอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
อืม ชัยนาทอืม
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราเสียผิวการจราจรขาออกนะครับไปทั้งหมดเลยทำให้เราจะต้องใช้เส้นผิวการจราจรขาเข้าเนี่ยแบ่งให้กับทั้งขาออกและขาเข้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็มีแผนการรองรับนะครับในเรื่องของการ
อืม ครับ อืม
มีทางเลี่ยงนะครับทางเลี่ยงที่จะอยู่ก่อนถึงและออก ข้ามจุดที่ มีการซ่อมแซมไปนะครับ
อืม
หรือพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเลือกนะฮะใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลข340สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับสายสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเลี่ยงสายเอเชียตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม อืม
อืม
นี่คือทางสายเหนือนะทางปากใต้เป็นไงบ้างครับทางลงใต้นะเบาบางหน่อยไหมฮะเทียบกัน
ครับ
ครับกับเส้นทางสายใต้ตอนนี้ก็ที่ผ่านมาใน2วันนี้นะครับ
อืม
ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรที่เกินกว่าปกติแต่อย่างไรนะครับสายใต้เองส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในด้านขากลับถ้าเราไม่นับถนนพระราม2ที่มีการชะลอตัวเป็นช่วงๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งเมื่อผ่านจุดการชะลอตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามลำน้ำหรือบริเวณแถวหน้าวัดเกตุมแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีแต่ส่วนขากลับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาการจราจรในช่วงบริเวณต่างระดับวังมะนาวซึ่งรถขากลับเนี่ยจะมาชะลอตัวเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระราม2ซึ่งตอนนั้นเราก็มีแผนที่จะคอยอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นการเปิดช่องทางพิเศษนะครับหรือการประชาสัมพันธ์ให้ใช้ทางเลือกไปยังถนนเพชรเกษมนะครับเข้าสู่จังหวัดราชบุรีนะครับนครปฐมแทนที่จะเข้ามาทางถนนพระราม2นะครับนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งส่วนสายตะวันออกนะครับเดี๋ยวผมพูดรวมให้เลยสาย
อ่า อืม อืม อ๋อ ครับ อืม
ครับ
อ่า
ตะวันออกนะครับในถนนมอเตอร์เวย์สาย7นะ
ครับ
อ่า
ครับก็จะมีปัญหาอยู่บริเวณจุดพักรถแถวกม.ที่49นะครับ
อืม
ซึ่งแต่ยังไม่ใช่ช่วงวันนี้นะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวผมคาดว่า
ครับ
จะเป็นวันที่30 จะเป็นวันที่30เพราะว่า
พรุ่งนี้ อืม
คนที่ออกไปทางสายตะวันออกเนี่ยครับก็จะไปในจังหวัดใกล้ๆชลบุรี
อืม ไม่ได้รีบ
อื
ระยอง
ร้อนที่จะไป
ก็
ม
อะนะอืม
จะพักไม่นานนักนะครับพัก 2คืน30
อืม
31นะครับต่อเนื่องวันที่1วันที่1ก็จะกลับแล้ว
อืม อ่
ครับ
นะครับก็จะประมาณสักไม่เกิน2คืนนะครับ
า ไม่ได้รีบร้อนที่จะออกอะนะอืม
ครับ
อืม
อืมครับ
นั้น ก็คำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับถ้าจะหลีกเลี่ยงการติดขัดบริเวณกม.ที่49มอเตอร์เวย์สาย7 ชลบุรีเนี่ยนะครับกรุงเทพชลบุรีก็คือพยายามขับช่องทางขวาสุดเข้าไว้แล้วกันนะครับก่อนจะถึงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ติดขัดชะลอตัวกับรถที่เขาเข้าจุดพักรถหรือ
อืม
อ๋อ
ถ้าท่านจะเป็นต้องเข้าจุดพักรถอาจจะเลือกจุดพักรถถัดไปก็ได้นะครับเพราะถัดไปเนี่ยก็จะมีจุดพักรถนะครับที่กรมทางหลวงเองเนี่ยได้เตรียมไว้ให้ท่านเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่วางแผนไว้หน่อยเนาะอืม
ฮะอ่ะภาพรวมก็ไปได้เรื่อยๆนะ
ครับ
ครับผม
ครับถ้าเกิดว่าเกิดแบบอุบัติเหตุหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะฮะสามารถติดต่อตำรวจทางหลวงได้ยังไงฮะ
อืม อืม แนะนำเบอร์ยังไงครับอืม
ครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นการสอบถามเส้นทางติดตามข้อมูลการจราจรเพราะเรามีไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งอุบัติเหตุหรือแจ้งเหตุต่างๆนะครับนอกเหนือจาก
ครับ
call center 1193 ของตำรวจทางหลวงแล้วนะครับผมแนะนำให้เป็นสมาชิกหรือติดตาม
อืม
Facebook ตำรวจทางหลวงเพราะเรามีแอดมินนะครับ
ครับ
คอยดูแลนะครับท่านตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็จะเป็นช่องทางที่สะดวกรวดเร็วกว่าครับ
ครับ
ครับผม
มีไลฟ์สดด้วยนะฮะแต่ละเส้นทางเลยใช่
อ่า
เราก็จะ
ไหมครับ
โอ
มีไลฟ์สดเพื่อให้ดูตามจุดต่างๆว่า
้ อ่า
ท่านจะได้วางแผนถูกนะครับว่า
ครับ
ครับ
ควรจะแวะทานข้าวดีหรือควรจะไปต่อดีครับ
อ่า
ฮะ
ถามแต่ทางด้านของ
เนี่ย
การจราจรก็เป็นห่วงทางด้านของตำรวจกันบ้างเป็นไงบ้างฮะตำรวจทางหลวงตัวนี้งานหนักหน่อยนะกำลังพลเนี่ย มีพร้อมสับกันดีไหมหรือว่าได้พักผ่อนกันมาหรือเปล่าครับท่านผู้การอืม
จริงๆก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยนะครับกำลังของตำรวจทางหลวงเองก็ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการบริการจราจรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความภูมิใจและเต็มใจนะครับ
อืม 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 ครับ
ที่จะบริการพี่น้องประชาชนส่งพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับกลับไปพักผ่อนรวมถึงกลับบ้านอย่างปลอดภัยฉะนั้นเราเนี่ย จริงๆตั้งใจรอมานะในช่วงเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ครับ
สงกรานต์ที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วทันสมัยมากนะฮะผมเพิ่งเข้ามาในเพจ
อืม
โดย
ตำรวจ
อ่า
ที่มีสัมภาษณ์
ทางหลวงเนี่ย
อ่าฮะ
เต็มร้อยห้า
ครับนอกจากว่าจะมีไลฟ์สดแล้วมีเล่นเกมด้วย
<laughs> เออ
มีเล่นเกมในเพจด้วยใช่ไหมฮะเห็นแบบว่าถ่ายรูปแล้วติดแฮชแท็กขับขี่ปลอดภัยสบายใจไปกับตำรวจทางหลวงมีรางวัลให้ด้วยใช่ไหมฮะท่าน
อ๋อน่ารักมากน่ารักมาก เออ แหมยุคนี้น่ารักมากอืม
ใช่ครับก็ติดตาม Facebook เรานะครับเราก็จะมีรางวัลแจกเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆแจกกันครับ
<laughs> น่ารักน่ารักอืม
ครับยังไงเป็นกำลังใจให้กับการทำงานถ้าทางรู้ว่าท่านยุ่งนะฮะอ่ะคุยกันเท่านี้ก็
อืมอืม อ่า เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ถือว่าขอบคุณมากแล้วนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ